ริมโขงริมโขงสาวเมืองศรีเตะมาเกี่ยวต่อยขวาต่อยโอ้โห ไหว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 หมดยกพอดีหมดยกพอดีโอ้โห ไอเสียไม้ครับเสียไม้5 ยกครับ5 ยก บอกทีนี้ ครับพี่น้องได้ฝึกสอนแต่ว่าบ้านเกิดเมืองนอนอยู่ที่สปป.ลาว ริมโขงอย่าเดินหน้าแต่ว่าดูการต่อยขวาตีเข่าขวาของ ดู ริมโขงปากรากไว้มวยทางขวากาดซ้ายออกด้วยกันทั้งคู่มวยคู่นี้เพชรใหม่เพชรใหม่เตะขวาริมโขงเตะขวาเหมือนกันแต่ไม่โดน เพชรริมโขงเตะขวาอีกแล้ว ไอ้สาวรอ สาวรอเดินหน้าเข้าไป สาวรอปากหลักไว้ หรือสาวรอเตะขวามารีบโขงตีเข่าผ่านเพชรใหม่ตีเข่า นี่เพชรใหม่นะครับกับ สาวเมืองศรีสาวเมืองศรีถีบซ้าย โอ้สาวเมืองศรีต่อยซ้ายเตะโอ้โหเตะขวาต่อยขวา อย่าหลวมอย่าหลวม สาวเมืองศรีสาวเมืองศรีเตะซ้ายต่อยโอ้โหมาเป็นชุดเสร็จสาวเมืองศรีตีเข่าขวา กรรมการบอกให้ชกต่อสาวเมืองศรี กับ ริมโขง ริมโขงสาวเมืองศรีตีเข่ามา ริมโขงกดไว้ล้มลงไว้ระวังหักล้มหักล้ม ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร เพชรใหม่กับสาวเมืองศรีสาวเมืองศรีเตะขาเอาเจ็บแล้วตอนนี้ มายางรั่วหรือเปล่ายางรั่วหรือเปล่ายางรั่วหรือเปล่าสาวเมืองศรีตีเข่าเพชรใหม่ตีสาวเมืองศรีก็ริมโขงโอ้โหเบิดยกที่สอง เดี๋ยวค่อยชมยกที่สามแม่ดูดีๆอย่ากระพริบตา ถ้าผมหน้าที่นี้ด้วย ถ้าพูดไม่ดีก็ขอโทษเยอะๆวันนี้พี่น้องก็เอเรียนกับเพชรริมโขงละสามคู่ให้พี่น้องได้ดูกัน ดู ไอ้เพชรใหม่ ไอ้ริมโขงกับสาวเมืองศรีสาวเมืองศรีเตะซ้าย สาวเมืองต่อยขวาเตะซ้าย สาวเมืองศรี ดูริมโขงเตะมาสาวเมืองศรีถีบซ้าย สาวเมืองศรีเตะซ้ายเบาๆสาวเมืองศรีต่อยขวาเพชรใหม่ตีเข่าโอ้โหนะครับนะริมโขง ริมโขง ทีบซ้ายสาวเมืองศรีบอกว่าบอกเป็นหยังบอกเป็นหยังสาวเมืองศรีเตะบ้าง เล่นโขงเตะขวาสาวเมืองศรีกดไว้ เอาเดี๋ยว ปัดโทปัดโท โอ้โห สาวเมืองศรีโดนทุกสาวเมืองศรีเตะข้าคอโอ้โหเตะมาหนักเหลือเกินมาเป็นชุดๆเลย เลี้ยวล้มไม่ล้มอย่างไม่ล้ม สาวเมืองศรีกับริมโขงริมโขงเตะขวาสาวเมืองศรีต่อยขวาตีเข่าขวากอดไว้สาวเมืองศรีตีเข่า แม่ ดีซะเหลือเกิน สาวเมืองศรี ถีบมาเพชรริมโขงเตะมาดี ติดเชือกก่อนติดเชือกก่อน สาวเมืองศรี กับเพชรใหม่ พวกนี้ไม่ได้เดิมพัน สาวเมืองศรีกดไว้เพชรใหม่โอ้โหนี่โขงตีเข่าสาวเมืองศรีตีเข่ากดไว้เดียวเมื่อยกที่สาม กรรมการมาบอกว่าต่อไปยกที่สี่แล้วเด้อ ยกที่ สี่ กดกันไปโอ้โห นี่ผมไม่ธรรมดาแล้วครับตอนนี้ดู โดนเข่าของสาวเมืองศรี สาวเมืองศรีโดนเตะแล้วเตะขาไปสาวเมืองศรีกอดไว้ รีบของดี อย่าหักกันหลายอย่าหักกันหลาย ริมโขงวิ่งเข้าไปต่อขาลงไป สาวเมืองศรีถีบไว้ สาวเมืองศรีถีบไว้สาวเมืองศรีเตะขาสาวเมืองศรีถีบริมโขงเตะไม่โดนสาวเมืองศรีเตะมาริมโขงตีเข่าสาวเมืองศรีกดไว้เบียดลงไปยังไม่ล้มสาวเมืองศรีเตะมาริมโขงก็เตะเหมือนกันสาวเมืองศรีกดไว้ตีเข่ากันทีกอดไปกอดกันไปสองทำอะไรก็ไม่ได้ มาเอาละครับพี่น้องทีนี้โขงก็เข้าไปหารีบโขงกดไว้กดมาตีเข่ารีบโขงเอาละครับพี่น้อง มันจะเป็นทีมอยู่หรือหมูอยู่ตรงหรือเปล่า สาวเมืองศรีต่อยรีบโขงตีเข่า รีบโขงงูวังงูลุกไปลุกไปลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาอย่าทับความ เอาละครับริมโขงเดินสาวเมืองศรีเตะขาสาวเมืองศรีสาวเมืองศรีเตะขา ริมโขงตีเข่ากดไว้สาวเมืองศรีริมโขงแยกเขาคนละทีกดกันไปกดมาไป ยัง เอาละครับพี่น้องเอาละครับขอเวลาน้องพี่เลี้ยงลงไปพี่เลี้ยงลงไป ลงไป ริมโขงริมโขงสาวเมืองศรีขึ้นมาริมเมืองศรีต่อยพระโตโอ้โหไหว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 หมดยกพอดีหมดยกพอดีโอ้โห พลิกล็อกวายวอดอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย นี่นะครับของหนักๆ ใครอยากจะเป็นลูกสะใภ้หรือเปล่า อย่าไปเป็นนะครับลูกสะใภ้ถ้าแบบนี้กล้ากับหยกปฏิหาร เอเรียนกับเพชรริมโขง ยกสุดท้าย สายมรณะ <laughs> ว่าจะเตะขวาเตะขวาเบาๆสาวเมืองศรีถีบขวา สาวเมืองศรีถีบซ้ายสาวเมืองศรีเตะซ้ายสาวเมืองศรี มา กอดรอบหนึ่งริมโขงตีเข่าริมโขง มา ริมโขงกับสาวเมืองศรีถีบสาวเมืองศรีถีบริมโขงเข้าไปได้ไหมริมโขงเข้าไปตีเข่ากอดรอบพัดอยู่กันอยู่ตีเข่าโอ้ยโลงบ่ลง สาวเมืองศรีถีบซ้าย สาวเมืองศรีถีบซ้ายสาวเมืองศรีถีบขวาลูกถีบมรณะ ริมโขงวิ่งเข้าไปดี สาวเมืองศรีเตะ สาวเมืองศรีถีบที่ขา ไหวไม่ไหวสาวเมืองศรีเตะ ริมโขงริมโขงเข้าไปแล้วโอ้ย หมดยกหมดยกโอ้โห นี่ก็คือน้ำใจนักกีฬาศิลปะแม่ไม้มวยไทย ไม่ใช่มีมาตั้งแต่สมัยนี้ มีมาตั้งนมนานแล้วเนาะพี่น้องเนาะกรรมการชูมือให้ฝ่ายมุมแดง เป็นฝ่ายชนะแบบเอกฉันท์ไม่มีปัญหานะครับพี่น้อง อ้าว